สวัสดีครับผมวันนี้ก็วันที่ลูกค้ารอคอยถึงหนึ่งวันครับหลังจากที่ mix บดตั้งแต่ปีใหม่ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผม mix ตอนนี้ครับไม่ว่าเป็น CX 40 CX 60 CX 80ไม่ว่าเป็น MINI 40 MINI 60 แล้วก็ MINI 80 ครับตอนนี้ก็มาแล้วครับรอบนี้มา 800 ตัวครับเหมามาหมดตู้เลยครับผมอันนี้มาแล้วหนึ่งรถครับจะมีทั้งหมด2รถที่เข้ามาครับอันนี้บริษัทไปใส่เองครับตอนแรกผมคิดว่าจะบดครับแต่ไม่บดครับต้องมาอีกหนึ่งคันรถครับผมมาดูกันว่า ข้างในอัดแน่นขนาดไหนครับผมลูกน้องก็วิ่งเบียวกรุงเทพแต่เมื่อวานนี้ครับผม โอ้เต็มตู้แล้วครับตอนนี้ครับผมครับตอนนี้นายแบบครับนายแบบก็กำลังขึ้นแล้วครับนายแบบนี้เป็นนายแบบครับผมการยืนของเขาโอ้ยโอ้ยนายแบบเนาะ มาดูตัวแรกครับมินิ 80 ครับมินิ 80 ตัวนี้ราคา 3,900 แต่ก่อนเราขาย 3,800 ราคาขยับขึ้นมา 100 บาทนะครับเราขาย 3,900 ครับผมครับตัวนี้ครับก็มีครบทุกอย่างว่าเป็นครับบลูทูธครับผมเอฟเฟกครับ EQ ในตัวครับผมครับมีครบทุกอย่างครับตัวนี้ครับชุดเสียบแก๊กครับผมก็สามารถเสียบแก๊ก XR ได้และแก๊กธรรมดาได้ครับตัวนี้ mix 8ไมค์ครับเสียบไมค์ได้ 8 ช่องสำหรับตัวนี้ครับผมราคา 3,900 บาทต่อมาครับ มินิ 40 ครับผมครับมินิ 40 ก็ไม่ต่างกับตัวนั้นครับผมราคา 3,400 บาทต่างกันแค่ช่องนะครับลูกค้าต่างกันแค่ช่องครับมีบลูทูธเอฟเฟกเหมือนกันครับทุกอย่างครับผมสำหรับตัวนี้ครับผมครับสำหรับมินิ 40 ครับราคา 3,400 บาทครับผมครับ ขยับมาอีกครับมินิ 60 นะครับนี่60 ก็ 3,700 บาทสำหรับตัวนี้ครับผมครับ ก็ไม่ต่างกันอีกต่างกันแค่ช่องไมค์ครับตัวนี้สามารถเสียบไมค์ได้ 6 ช่องครับผมครับมีบลูทูธมี EQ มีเอฟเฟกเหมือนกันสำหรับ mix ตัวนี้ครับผมทีนี้ครับเราขยับอีกหนึ่งรุ่นครับผมครับรุ่นนี้ก็ราคาเดียวกันครับผม CX ครับผมตัวนี้เป็นรุ่น CX40 ครับอีกหนึ่งรุ่นครับหลายคนถามว่าเสียงเหมือนกันไหมเหมือนกันทุกอย่างเพราะว่า mix เหมือนกันนะครับต่างกันแค่รูปลักษณ์เฉยๆครับตัวนี้เป็น CX40 ก็สามารถเสียบแก๊กได้2อันเหมือนกันครับผมครับมีบลูทูธเอฟเฟก EQ ในตัวเหมือนกันครับผมสำหรับตัวนี้ครับผมครับแต่ตัวนี้ก็เพิ่มปุ่มมาครับมี mute ด้วยแล้วก็มีแผ่นสัญญาณด้วยแต่สายบ้านเราแทบจะไม่ได้ใช้ครับผมสำหรับตัวนี้ราคา 3,400 บาทครับผมครับ ขยับมาอีกหนึ่งตัวครับนี่หนึ่งตัวครับตัวนี้ก็เป็น CX 60 ครับนี่ 60 ก็มีช่องเสียบไมค์ที่มากขึ้นนะครับผมครับตัวนี้ก็ราคา 3,700 บาทครับผมบลูทูธ EQ ในตัวเหมือนเดิมครับเอฟเฟกในตัวเหมือนเดิมสำหรับ mix ตัวนี้ครับผม CX 60ครับ 3,700 บาทที่ขยับมาหนึ่งรุ่นครับ CX 80ครับใหญ่ขึ้นครับสามารถเสียบไมค์ได้ 8 ช่องสัญญาณเลยครับไม่เป็นไมค์เสียงโทรศัพท์ทุกสิ่งทุกอย่างครับ 8 ช่องเสียบได้หมดเลยครับมีเหมือนกันครับบลูทูธเอฟเฟก EQ ครับมีในตัวเหมือนกันสำหรับ mix ตัวนี้ครับผมตัวนี้ก็สามารถเสียบแก๊กได้ 2 อย่างเลยนะครับสำหรับ mix ตัวนี้ครับ mix รุ่นใหม่ครับจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับเสียบแก๊กได้ 2 ตัวทั้งหมดครับมี 2 รูก็ดูในการใช้งานยากครับผมครับนี่เราใช้รูเดียวได้ 2 อย่างเลยครับผมครับครับลูกค้าที่สั่ง mix ไว้ครับก็จะเริ่มส่งทยอย mix ให้ลูกค้าแล้วครับผมสำหรับลูกค้าใหม่ครับที่รอ mix ก็มาแล้วครับสามารถสั่ง inbox เข้ามาในเพจบริษัทเลยว่าเป็นมินิ 40 มินิ 60 มินิ 80 ครับ CX 40 CX 60 CX 80 ครับ mix 4ไมค์ครับผมเอาง่ายๆ mix 4ไมค์3,400 บาท 6 ไมค์ครับ 3,700 บาท 8 ไมค์ครับ 3,900 บาทครับสำหรับ mix ทุกขนาดครับผมครับก็สั่งจองได้เลยครับจากบริษัทเอกซาวครับผมขอบคุณครับผม